ตามตำนานเล่าว่า ผู้ที่สร้างเมืองคอนสวรรค์ หรือเมืองกาหลงนี้ คือพระยาขุนหาญ ซึ่งเป็นญาติกับเจ้าเมืองโคราช เมื่อครั้งอพยพไพร่พล จากนครราชสีมา ถึงที่ราบลุ่มแม่น้ำชี พบดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ จึงได้สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้น แต่จะสร้างพุทธศักราชใด ยังไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัดณแดนดินถิ่นอุดมแสนสมบัติ โสมนัสสุขโขสโมสร สะพรั่งพร้อมเสนาประชากร นามนครกาหลง ตรงตำนาน ประวัติว่าท้าวพญาเมืองกาหลง เป็นเอกองค์ระบอบบุญ พ่อขุนหาญ ขึ้นครอบครองนักขรามาช้านาน แต่ก่อนการปางหลัง ครั้งพันปี อพยพไพร่พล พ่อขุนหาญ จากนครราชสีมาพาราพี ถึงราบลุ่มชัยภูมิ ลุ่มน้ำชี ต่างยินดีท่วนทั่ว ทุกตัวคน สำรวจรอบขอบเขตประเทศถิ่น ทั้งน้ำดินพืชพันธุ์ธัญผล ต่างเห็นพ้อง ต้องกัน ทุกชั้นชน แผ่นดินดล สมสถานเป็นบ้านเมือง จึงวางผังฝังหลักแล้วปักเขต นักขเรศคูคลองเป็นหนองเหมือง นามกาหลงตั้งเด่นเป็นชื่อเมือง ได้สืบเนื่องเรื่องราว มายาวนาน ดูเวิงวางกว้างขวางทุกภูมิเขต ภูมิประเทศแลล้วนสวนสวรรค์ อุดมสินทรัพย์นับอนันต์ ทุกพืชพันธุ์เขียวเข้มอยู่เต็มดง ทั้งไร่นาปลาปูหมูผักผล ก็สุกล้นเกลื่อนป่าจนกาหลง เลยลืมลูกลืมวังพวังพวง อยู่สุดดงเพลินพวง มะม่วงมัน
อันสถานที่แห่งนี้ อุดมสมบูรณ์นัก ทั้งที่ดินทำการเพาะปลูก ทุ่งหญ้าก็เหมาะกับการเลี้ยงสัตว์ และยังมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์ยิ่งนัก แม้มีกาบินมายังหลงไหลกับดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหาร จนลืมกลับรัง เราจึงคิดว่าสถานที่แห่งนี้ สมควรแก่การสร้างบ้านแปลงเมือง ดังนั้น เราจะตั้งนามนครแห่งนี้ว่า นครกาหลง
สาธุ